ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน ข้างๆป่าแตงของเรานะสวนแตงกวาใกล้ๆสวนแตงกวาเลย วันนี้พาทุกท่านมาชมนี่ค่ะ ฟักทองนะคะสวนฟักทองเดี๋ยวเราจะออกไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าฟักทองเป็นยังไงบ้าง คุณน้าก็ปลูกไว้เช่นเคยค่ะ ปลูกฟักทองนะคะเยอะอยู่ประมาณ งานหนึ่งได้น่าจะได้ประมาณนี้ ตรง ตรงสวนแตงกวาก็งานกว่าๆนะคะ ดกมากๆเลยแตงกวา เรามาดูฟักทองกันค่ะ ว่าเป็นยังไงแอบส่องค่ะ ต้นงามนะคะดอกกำลังขึ้นนี่นี่เริ่มมีดอกแล้ว เริ่มติดดอกแล้วนะคะทุกคน ดอกขนาดนี้นะคะเดี๋ยว ก็เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ เต็มเลยนะคะ คือเขียวงามมาก งามใบนะ นี่ค่ะ กำลังติดดอกเยอะค่ะเยอะ ต้องแหวกดูแบบนี้นะคะ <laughs> ต้องใช้การแหวกนะทุกคนเออ ได้อยู่นะ นี่ค่ะก็เป็นทุ่งแบบนี้เลย แตงกวากับฟักทองอยู่ติดกันนะคะ อันนี้สวนฟักทอง แดดร้อนมากค่ะแดดร้อนมาก เดี๋ยวไปดูตรงอื่นบ้าง นี่ยอดแบบเริ่มเลื้อยแล้วนะคะ เริ่มเลื้อยขึ้นเลย แดดร้อนลมแรงค่ะตอนเช้าจะอากาศเย็น คุณน้าก็จะปลูกแบบนี้ค่ะคลุม ใช้พลาสติกคลุม ก็ไม่พ้นอยู่ดีละค่ะทุกคน หญ้าเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมอยู่ตรงไหนก็มีค่ะ แปลงผืนทุ่งนานะคะจากที่เคยปลูกข้าว ก็มาปลูก พืชผัก ขายนะ ก็สร้างกำไรสร้างรายได้ สร้างอาชีพในชุมชนแล้วกันค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ ในช่วงที่ หมดจากการทำนานะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะขยายเพิ่ม อีกนะคะ เป็นทุ่งแบบกว้างๆเลยนะติดติดกับแปลงแตงกวานะคะติดกับแปลงแตงกวาเลย ไม่รู้ว่าตอนเป็นลูกแล้วจะได้มาถ่ายคลิปหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับวันนี้นะพาทุกท่านชมแค่นี้ก่อนนะกำลังงามแต่ฟักทองกำลังงามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ